มาพี่น้องพ้อกันอีกแล้วกับช่างหน่อยช่างแต่งพี่น้องมื้อนี้จะพาพี่น้องมาเฮ็ดสปริงเกอร์จากท่อ pvc พี่น้อง หาเศษท่อมาพี่น้องในครัวเรือนคันเฮามีประมาณนี้ก็บ่ต้องซื้อพี่น้อง เฮ็ดในงบหลักสิบพี่น้อง อุปกรณ์ก็มี ของงอหนึ่งตัวพี่น้องงอฉากหนึ่งตัวกะตัวหนึ่งบ่ถึงสิบบาทแล้วก็ตัวอุดท่อพี่น้องตัวนี้ก็บ่ถึงสิบบาท แล้วก็ ไป ซื้อ ตัวนี้เป็นหัวสปริงเกอร์พี่น้องตามร้านวัสดุมีพี่น้องถุงหนึ่งกะร้อยตัวกับบ่กี่บาทพี่น้องเฉลี่ยแล้วเฮาจะเฮ็ด สปริงเกอร์จากท่อ pvc งบหลักสิบพี่น้องมาก่อนอื่นเฮากะ เอาหัวอุดนี่ ไปเจาะพี่น้องเจาะหูปึ๊บเจาะหูปึ๊บเฮาก็จะมาเสียบ หัวสปริงเกอร์ที่เฮาซื้อมาพี่น้อง เฮ็ดแบบใส่ในครัวเรือนง่ายๆพี่น้องถึง หัวนี่กะถุงหนึ่งมีร้อยโตพี่น้อง ร้อยโตหรือถุงเล็กกับห้าสิบโตพี่น้องกะซื้อมาใส่งาน ในหัวในสวนได้พี่น้องกะงบบ่ถึง งบหลักสิบพี่น้องแล้วกะฉาก ฉากกับตัวหนึ่งอยู่บ่กี่บาทบ่ถึงสิบบาทพี่น้องแล้วก็เฮาก็ใส่มาจึ๊บมาสิ กะจะเสียบจังซี่พี่น้องปึ๊บนี่แค่นี้ง่ายๆพี่น้อง สปริงเกอร์งบประหยัดงบหลักสิบมามาทดสอบว่ามันใส่งานได้จริงบ่พี่น้องไปไปลุยกันเลย มาพี่น้องหลังจากเฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็จะเอาสปริงเกอร์ที่เฮาเฮ็ดลักษณะจังซี่พี่น้องปึ๊บ มาผูกใส่ต้นไม้พี่น้อง ผูกใส่ต้นไม้ สามารถ ใส่ เฮ็ดเองพี่น้องใส่ใน หัวในสวน โดยที่เฮาบ่ต้องไปลากสายยางให้มันยุ่งยากพี่น้อง แล้วก็ ปึ๊บ แล้วก็มาเสียบตอนนี้ ฮะเสียบเข้าไปเลย เสียบเข้าไป เฮ็ดง่ายๆสไตล์ช่างหน่อยช่างแต่งพี่น้อง งบหลักสิบพี่น้องสปริงเกอร์ มันบ่ได้แพงดังที่คิดพี่น้อง อ่ะ พอนั้นปุ๊บแล้วเฮาก็จะ มาทดสอบระบบกัน เสียบ หุ้ยหุ้ยหุ้ยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ เป็นจังไดพี่น้องสปริงเกอร์งบหลักสิบพี่น้อง พ่อบ้านแม่บ้านสามารถเฮ็ดเองได้พี่น้องง่ายๆเฮ็ดง่ายๆวิธีการง่ายๆพี่น้องสามารถเอาไปดัดแปลง หด เป็นสปริงเกอร์หดต้นไม้ในครัวในสวน แม่บ้านกะสามารถเฮ็ดได้พ่อบ้านกะเฮ็ดได้พี่น้องวิธีง่ายๆตามสไตล์ช่างหน่อยช่างแต่งถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อแบ่งปันเทคนิคดีๆเทคนิคง่ายๆใส่ในครัวเรือนเด้อพี่น้องสปริงเกอร์ตามสไตล์ช่างหน่อยช่างแต่งเป็นไดพี่น้องแจ๋วบ่อืมเฮ็ดเองได้ตามสไตล์ช่างหน่อยช่างแต่งพี่น้อง แจ๋ว